สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอกันแล้วกับช่อง Just Toy ครับผมช่องที่ชื่นชอบการเก็บฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้นะฮะ เรามารีวิวเจ้านี่ครับผม โมเดล One Piece ชุดเกาะโซนั่นเองครับ นี่เป็นไงครับ เป็นเผ่ามิงนะฮะ ไปดูกันว่าโมเดลจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ สำหรับชุดนี้นะครับออกแบบมา หก กล่องต่อชุดนะครับ โดยมีเผ่ามิงเป็น สี่ ตัว แล้วก็มีนามิ แล้วก็ซันจินะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับเผ่ามิงกันก่อนนะฮะ เผ่ามิงเนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งอยู่ในเรื่องวันพีซนะครับผม ซึ่งลักษณะเด่นของเขาคือเขาจะมีรูปแบบของสัตว์ป่านะ สามารถพูดคุยเหมือนมนุษย์เลย แล้วก็มีพลังพิเศษก็คือใช้ไฟฟ้าในการต่อสู้ได้นั่นเองครับ ซึ่งตัวละครหลักๆที่แฟนๆรู้จักดีก็คือพวกเปโปะ ลูกเรือของรอนี่ก็เป็นเผ่ามิงนะครับผม หรือว่าแครอทพวกนี้ก็คือเป็นเผ่ามิงหมดเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโมเดลกันดีกว่าว่าแต่ละตัวสวยแค่ไหนนะครับผม ไปครับ ขอเริ่มที่ สอง ตัวแรกเลยขออธิบายพร้อมกันไปเลยนะครับผมก็คือ เนโกมุชิแล้วก็อินุราชินะครับสองตัวนี้เนี่ยคือเป็นผู้นำของเผ่ามิงนะ โดยเขาจะแบ่งเวลาปกครองเผ่ามิงเนี่ยออกเป็น สอง ช่วงก็คือกลางวันและกลางคืนนะครับ โดยกลางวันเนี่ยจะเป็นของตัวอินุราชินะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็กลางคืนจะเป็นของเนโกะแคสไวเปอร์ตัวนี้ อย่างเก๋านะครับ เมื่อก่อนเป็นเพื่อนซี้กันเลยนะครับผม อย่างที่รู้กันนะว่าสองคนนี้เป็นซามูไรรับใช้ของโอเด้งนะ เป็นพวกแก๊งเก้าดาบหอกแดงนั่นแหละ หลังจากที่โอเด้งได้พ่ายแพ้กับไคโดอ่ะ ก็ได้แยกย้ายใช่ไหม แล้วสองคนนี้จากซี้ๆกันนะครับ ก็ทะเลาะกันไปเลย นะครับ ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับผม ประวัติของเขาอ่ะไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับสองคนนี้นะ เริ่มแรกนะครับ ตั้งแต่เริ่มติดตามโอเด้งนะ เขาเคยขึ้นเรือหนวดขาวด้วยนะ <laughs> แอบขึ้นไหม นะครับ หลังจากนั้นไม่พอ ยังแอบขึ้นเรือโกดีโรเจอร์ด้วย โอ้โห ไปผจญภัยกับสองแบบจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ แล้วก็หลังจากที่โอเด้งพ่ายแพ้นะ ก็ได้กลับมาที่เกาะโซ รอการกลับมาของโมโมสุเกะนั่นเองครับ อย่างที่รู้นะครับก็คือหมากับแมวเนี่ยเป็นสมาชิกเก้าดาบหอกแดงของโอเด้งด้วยนะ แล้วก็รับใช้ต่อมาที่โมโมสุเกะนะครับผม สำหรับข้อมูลทั่วไปนะ คุณคิดว่าหมากับแมวเนี่ยใครสูงกว่ากัน <laughs> ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะ ก็คือ ตัว อินุเนี่ยสูง สามร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร อายุ สี่สิบ ปีครับผม เนโกะโมชินะฮะ สูง หนึ่งร้อยสิบแปด อายุ สี่สิบ ปีเท่ากัน ก็คือหมาสูงกว่านั่นเอง ผมดูในเรื่องอ่ะผมนึกว่าไอตัวเนโกะสูงกว่านะแต่พอข้อมูลของที่อาจารย์โอดะเปิดเผยมาใน Vivo Card อ่ะ กลายเป็นว่าอินุสูงกว่าเออสำหรับตัวโมเดลของสองตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะโดยเฉพาะเนโกะมาชินะเนโกะนี่คือแบบตันๆน่ะโอ้โหแบบตัวใหญ่อ่ะคุ้มมากนะเนโกะอ่ะตัวแมวครับผม ส่วนตัวอินุนะก็รายละเอียดก็โอเค แต่ถ้าถามว่าสองตัวนี้ใคร win นะผมโอ้โหผมว่าตัวนี้ win แต่ไงสำหรับนักสะสมสาย WCF อะก็ต้องเก็บคู่อยู่แล้ว <laughs> ตัวต่อไปนะครับก็คือแครอทนะตอนนี้กำลังผจญภัยกับหมวกฟางลูฟี่อยู่นะซึ่งได้รับกระแสนิยมมากๆนะครับตัวแครอทคือเขาน่ารักมากๆนะครับผมซึ่งร่างซูรอนของแครอทเนี่ยก็ได้เปิดเผยออกมาแล้วนะแล้วก็มีโมเดลออกมาแล้วด้วยนะครับก็คือตัวนี้นี่ อ๋อผมลืมบอกไปว่าเผ่ามิงเนี่ยมีพลังพิเศษก็คือเวลาถ้ามองดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยจะกลายร่างเป็นร่างซูรอนนะครับคือพละกำลังเนี่ยสูงขึ้นแบบพรวดพราดเลย นะยกตัวอย่างแครอทนะคือแบบเก่งมากๆเลยนะครับพอแปลงร่างนี้แล้วนะครับกลับมาที่แครอทก่อนนะครับสำหรับแครอทนะครับตัวนี้นะฮะเขาเป็นมิงกระต่ายนะแครอทนะครับผมซึ่งมีไอดอลเนี่ยคือเขานับถือมากๆก็คือเปโดนะใช่ครับถ้าสังเกตดีๆนะเผ่ามิงส่วนใหญ่จะใช้ดาบเป็นอาวุธใช่ไหมครับแต่ว่าแครอทนะครับจะจะใช้เป็นถุงมือ นะครับเนื่องจากว่าแครอทใช้ดาบไม่เก่งเออแต่ว่าคนทั่วไปอ่ะเผ่ามิงอ่ะใช้ดาบหมดเข้าใจไหมก็กลายเป็นปมด้อยเว้ย แครอทก็บอกเอ้ยทำไมฉันไม่เก่งทีวะเปโดก็เลยมาบอกว่าเฮ้ย คนเราอ่ะมันมันมันไม่ต้องเหมือนกันหมดก็ได้เราอาจจะถนัดแบบนี้ก็ได้ แครอทเลยเริ่มใช้ถุงมือในการต่อสู้แล้วก็พลังแล้วก็ความสามารถคือพัฒนาผิดหูผิดตามากกว่าใช้ดาบเลยนะครับผมซึ่งแครอทเนี่ยก็เลยได้นับถือ ตัวเปโดมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับแครอทเปโดเนี่ยจะสังกัดอยู่กับเนโกมาชินะซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ลุ้นอยู่ว่าเอ้ยจะเป็นลูกเรือคนต่อไปของ กลุ่มหมวกฟางหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่มีเผ่ามิงเลยนี่โอเคครับเดี๋ยวไปตัวถัดไปเลยนั่นคือวันด้าครับวันด้าคือเป็นมิงสุนัขนะครับผมนี่ซึ่งวันด้าเนี่ยสังเกตชุดของเขานะครับจะคล้ายใครครับ ใช่แล้วครับชุดของวันด้าที่ใส่อยู่คือชุดของนามินะฮะคือเขาขอยืมกันมาครับแล้วก็นามิก็ไปใส่อีกชุดหนึ่งในภาคนี้นะฮะ วันด้าเนี่ยเป็นสังกัดของ อยู่กับตัวอินุนะสำหรับตัวโมเดลของวันด้านะก็ทำออกมาได้ดีนะครับมีใช้ดาบเป็นอาวุธนะครับผมตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือนามิ นามินี่ก็คือเป็นลูกเรือของ หมวกฟางลูฟี่นะเป็นต้นหนเรือนะครับในภาคนี้ก็คือมารอลูฟี่ที่ต่อสู้กับเดอะฟามิโกเสร็จแล้วเนี่ยก็ จะมาสมทบนะครับซึ่งเกิดเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆมากมายไม่ขอเล่านะครับเพื่อนๆคงทราบดีอยู่แล้วนะครับในชุดนี้ของนามิเนี่ยก็ สวยเซ็กซี่เหมือนเดิมครับนามิตัวสุดท้ายครับก็คือซันจินะซันจิก็เป็นลูกเรือของหมวกฟางลูฟี่เหมือนกันนะครับตระกูลมิวสโมกอ่าตอนนี้ได้ เรสสูตเจอมาดัมซิกไปแล้วเท่มากๆเลย ในชุดนี้ที่มีซันจิด้วยเพราะว่าซันจิกับพวกแก๊งนามิแยกกับหมวกฟาง แล้วมารอลูฟี่ที่เกาะโซนะ ก็เลยมีซันจิติดมาด้วย เป็นการเปิดภาคเข้าสู่ภาคบิ๊กมัมนะครับ ก็เลยซันจิก็เลยมีชุดนี้ด้วย รายละเอียดไม่ขอลงเยอะนะครับผมสำหรับซันจิกับนามิเนี่ย ตัวโมเดลทำออกมาได้ standard นะ ก็คือโอเค แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากเลิศเลออะไรมากมายนะครับ โอเคครับสำหรับชุดนี้ก็อธิบายครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปจัดอันดับความ rare ของแต่ละตัวกันดีกว่าครับ ไปครับสำหรับตัวแรกนะครับ ขอพูดถึงว่าซันจิกับนามินะครับสองกล่องนี้เป็น low ครับ คือราคาไม่ได้สูงมาก จนถึงถูกเลยทีเดียว เนื่องจากว่านามิกับซันจิเนี่ยตัวละครเนี่ยถูกผลิตออกมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นักสำหรับ character ตัวนี้นะครับ โอเค สำหรับแวนด้านะครับตัวนี้นะครับเป็นอ่า normal นะฮะ normal ก็คือยังหาไม่ยากยังหาได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ราคาก็สมเหตุสมผลสำหรับวันด้านะครับ ตัวต่อไปก็คือแครอทแครอทตัวนี้ rare ครับผมราคาดีฮะขอพูดตัวอินุก่อนสำหรับอินุเนี่ยถือว่าเป็น rare นะครับ ราคาสูงเลยครับใกล้เคียงกับ แครอทเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็น rare ที่สุดของชุดนี้นั่นก็คือตัวเนโกะนะฮะ ก็คือตัวแมวนั่นเองนะครับ ตัวนี้ เป็นจริงๆอ่ะราคาเขาอ่ะเกือบเป็น ultra rare เลยนะ คือมันแบบ rare แบบปลายๆอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะคือคือหาได้เรื่อยๆ แต่ว่าราคาสูงแค่นั้นเอง ก็เลยขอให้เป็นแบบให้เป็น rare แล้วกัน rare บวกๆแล้วกันตัวนี้นะครับ ก็คือแพงสุดในชุดนี้ก็คือตัวเนโกะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เราจะมารีวิวชุดไหน คอยดูด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ